โยชน์ได้นั้น สิ่งของที่จะพึงให้นั้น ย่อมบริสุทธิ์โดยสามส่วนคือ หนึ่ง ธรรมิกัง ประกอบด้วยธรรม สิ่งของที่จะให้นั้น ต้องได้มาด้วยความชอบธรรม และไม่ใช่สิ่งของต้องห้าม เช่นสุรายาเสพติดเป็นต้น สอง ธรรมรัตตัง เป็นสิ่งของที่ได้โดยมาชอบธรรม หามาได้โดยความสุจริต คือ ประกอบสัมมาอาชีพได้โดยมาไม่ผิดศีลผิดธรรม สาม เทยยาระหัง เป็นของที่ควรให้ คือเป็นของที่เหมาะสมแก่ผู้รับ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยไม่มีโทษแก่ผู้อื่น เช่นเมื่อเกิดข่าวไฟไหม้หรือน้ำท่วม เราก็นำข้าวสารอาหารแห้งหรือสิ่งจำเป็นต่างๆไปบริจาค ดังนั้น การให้นี้จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้สังคมมนุษย์ มีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน มีน้ำใจให้อภัยแก่กัน รวมถึงการไม่อาฆาตพยาบาทปองร้ายซึ่งกันและกัน ในชีวิตของคนเรานั้น ในเบื้องต้น มารดาบิดาได้ให้กำเนิด ชีวิตแก่บุตร บำรุงเลี้ยงดูบุตรธิดาให้เจริญเติบโต เมื่อถึงเวลาที่จะต้องศึกษาเล่าเรียน ครูอาจารย์ก็เป็นผู้ชี้แนะ สั่งสอนศิลปวิชาการต่างๆ พระสงฆ์นั้นก็เป็นผู้นำทาง ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต แนะนำให้ละสิ่งที่ชั่วร้าย ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ให้กระทำแต่สิ่ง